อาตมาภาพพระของแก้วธรรมรโตจะได้เทศนาธรรมในทัศกนิบาตจาทกะผูกถ้วนสี่ อันมีมาในพุทธกนิกายลำดับต่อไปณที่วัดร่ำเปิง(ตโปทารามต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันนาวาอาภิโลโปสิคาโนสัญญาตาโลหิโตจักกวาโลสุปาโตสิวิปัสสันโน นะโมขิตาลิโยติติลำดับธรรมเทศนาในตัสสกนิบาตจาทกะผูกทวนสี่อันมีมาใน พุทธกนิกายพระมหาอานันทเถรเจ้าหากได้สำแดงวิสัชนาในเมื่อปฐมสังคายนา ทำหัวตีตามความแห่งจักรวาจาทกะดังนี้ว่าสัทธานว่าสัพปัญโยพระพุทธเจ้าได้พาลบยังภิกขุตนหนึ่งฮือ เป็นเหตุเป็นผู้โลภะมากนักก็ฮือเป็นเหตุแก่พระธรรมเทศนาพระก็จึงนำเอามายังจาถกะอานี้มาสำแดงเทศนา แก่โมริสัตว์ทั้งหลายดังนี้ว่ายังมีในอดีตกาลเมื่อก่อนในกาลเมื่อนั้นพญาพมทัตได้เป็นพญาเสวยราช ในเมืองปาราณสีก็มียังมีกาตัวหนึ่งหากมีโลภะได้กินอาหารอันมีซากศพแห่งจ้างเป็นต้นก็บ่อิ่มก็จิมได้บินแสวงหา เอี่ยวไปจนถึงยังฝั่งแม่น้ำตีหนึ่งก็เล็งหันยังนกจากาปากสองตัวผัวเมียหากมีสีสันวันนะอันเล่างามก็มาคานิ่งใจว่า ลอยว่านกสองตัวนี้จักกินจีนป่ามากนักเราควรไปถามควายเมื่อใดรู้แจ้งแล้วเราก็จักได้กินยังอาหารเหมือนดังนกทั้งสอง ฟ้องแลเราจักมีผิวพรรณวันนะอันงามเหมือนดังนกทั้งสองตัวนี้แลก็บินเข้าไปสู่จิมไก่ก็ได้กล่าวเป็นคาถาว่าวันนะว่า พระลีโปโตสี ดังนี้ว่าดูกาลานกด้านมีสีสันวันนะอันเล่างามมีตัวก็แดงงาม และมีกำลังก็แรงมีเลียดผาดสีแดงดีมีอินทรีย์และดวงหน้าอันใสงาม ด้านมาจับอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคาที่ นี่เตียงว่าจะ ได้กินอาหารด้วยปลา กาและปลาหมอปลาเป้าปลาตะเพียนอันจะเลอนกกา จากกะปาก็จึงตอบคำไปว่าดูกาลาสหายนอกจากกากอกและกาเน เลี้ยวเราบ่ได้บริโภคจีนป่าสัตว์บกและสัตว์น้ำเป็นอาหารแต่และกากอกกาเนหากเป็นอาหารแห่งเราเต้าอาณา กาก็จริงกล่าวว่าดูกาลาสหายเรา บ่เจียต้านแต่แลอันที่แต่เราก็ได้บริโภคอาหารที่สุกโดยเกลือและน้ำมันใส่โดย จีนอันบริสุทธิ์สะอาดอันที่คนทั้งหลายเขาหากกระทำไว้ตามบ้านสันใดเล่าผิวพรรณวันนะแห่งเราจึงบ่เหมือนดังต้านนิจา สหายเหยตัว แห่งเราหากบริโภคด้วยบ่เบียดเบียนสัตว์ที่มีชีวิตทั้งหลายมีความปรารถนาน้อย บ่มีผู้ใดจักมาเกียดยังบ่โศกเศร้าเสียใจไฟที่ไหนจักมีมาถึงแก่เราตัวต้านนั่นจุงกระทำยังใจฮือแข็ง เลิกเลี้ยวเสียยังการปฏิบัติอันทุศีลฮือห่างไกลตนบ่เบียดเบียนผู้อื่นเอี่ยวไป ทั่วโลกก็จะเป็นที่รักที่แปงแก่สัตว์โลกทั้งหลาย เมียนดังเล่าสันนี่แหละผู้ใดบ่ฆ่าตัวเก่าบ่ใจว่าเฮือผู้อื่นมาฆ่าบ่ลักเอาของแห่งตัวเก่าเฮือผู้อื่นมาลัก หาและแบ่งยังจิตเมตตายังสัตว์ตัวนาผู้นั้นจักมีเวรกรรมกับด้วยผู้ใดแต่และกาก็สัมปิกมากล่าวว่าต้านบ่บอกยังอาหาร และอาจารย์แห่งต้านเฮอแก่เราตามซื่อก็บ่เป็นสังเลี้ยวก็ส่งเสียงร่ำร้องว่ากากาเลี้ยวก็บินลงสู่คุมคูด ที่เมืองปาราณสีก็มีวันนั้นและในภูริปัญหาจาทกะพระพุทธเจ้าได้ปรารภซึ่งปัญญาปารมี แห่งตนเฮอเป็นเหตุแก่พระธรรมเทศนาพระก็จึงนำเอามายังจาทกะอันนี้มาสำแดงเทศนาแก่พุทธบริษัททั้งหลาย ในอดีตกาลเมื่อก่อนยังมีพระญาตนหนึ่งชื่อว่ามีเตหะได้เสวยยังราชสัมปติอยู่ในเมืองมิถิลานคร ยังมีปัณฑิตนักปราชญ์สี่คนหนึ่งชื่อว่าเสนากะผู้หนึ่งชื่อว่าปุปุกะสุผู้หนึ่งชื่อว่า กามินตะผู้หนึ่งชื่อว่าเตวินก็มีแลหากเป็นผู้ถวายอนุศาสนาคถา ธรรมแก่พญาวิเตหะก็มีอาทสมาเยยังมีในกาลวันหนึ่งเป็นวัน อันปฏิสนธิแห่งพระปรมโพธิสัตว์เจ้าพญาวิเตหะก็ได้ทะลงสุบินนิมิตกำฟันปุณดีอัศจานะ มากนักว่ากองไฟใหญ่สี่กองลุกส่องแจงไปทั่วราชวังขวางหลวงตั้งสี่แต่ในตำกลางกองไฟนั้นมีกองไฟกองหนึ่งมีผ้ามานเต้าหิ่งห้อย หากลุกขึ้นลุ่งเลียงสูงกว่ากองไฟทั้งสี่กองผ้ามานว่าถึงอกันนิธามหาพรหมเทวดา และมารพรหมต่างก็มาปูจายังกองไฟกองนั้นด้วยดอกไม้และเขาและของหอมต่างหลายส่วนอันว่าชนะโซนต่างหลาย ที่อยู่ในกระบางเปียวไฟนั่นก็บ่ได้ร้อนสักคนในเมื่อปัณฑิตตั้งสี่คนมาเฝ้าแต่ยามเจ้าก็จึงได้ตัดถามซึ่งนิมิตรพันกับโดยเสนากะปัณฑิตส่วนอันว่า เสนากะก็จึงได้ตุลสาถึงเหตุแห่งพระสุบินตรพันอันนั้นว่าหากเป็นสุภมังคละจำเริญสลีสดสลี จากบังเกิดมีแก่มหาราชเจ้าแต่แลปัณฑิตตั้งสี่ยังมีปัญญาเหนือกว่าข้าพามารพระบาทเจ้าหาผู้จักเสมอ และเปรียบเพียมบ่ได้ในโลกนี้จักมาถือเอายังปฏิสนในกะพะแห่งแม่มันดาบ่อยากจะแลกันพระญาวิเตหะได้ทะลง ยังสุบินนั้นนิมิตแล้วส่วนอันว่าพระบาลมโพธิสัตว์เจ้าก็ได้ประสูติออกมาจากกะพะแม่มันดาชื่อว่า สุมาณาเทวีอันเป็นภริยาแห่งมหาเศรษฐีผู้มีชื่อว่าสิริวัฒน์ ก็มีและส่วนอันว่าปิตามารดาทั้งสอง ก็ตั้งชื่อไว้ว่ามโหสถะโดยมาถือเอานิมิตตลพันที่มหาสัตว์เจ้าหากประสูติออกมาจากกับพระแม่มารดา หากมีฝาอันโอสถอันหนึ่งอยู่ในกำมือหนึ่งในเมื่อปาลามะโพธิสัตว์เจ้าได้จำเริญไว้ขึ้นใหญ่มาแล้วก็ได้รับยังราชการงานเป็นอาจารย์ ผู้หนึ่งแห่งปัญญาวิเตหราชโดยอาศัยซึ่งปัญญาเสลียวสลาดแห่งพระมหาสัตว์เจ้าตนเมื่อไปโลน ได้ถูกอาจารย์ทั้งสี่เมเสนากะเป็นตนมายุยงสุนสอว่าจะเป็นกบฏ จริงปลอมตัว เป็นสลาจ้างปันมออยู่กับจ้างปันมอผู้หนึ่งก็มีอาถาในกาลนั้นเทวดา ผู้สถิตอยู่ยังที่เศรษฐสัตว์แห่งพระพญาวิเตหราชบ่ได้สดับรับฟังธรรมเทศนาของมโหสัทธโพธิสัตว์เจ้า ก็มีความปรารถนาที่จะคือโพธิสัตว์เจ้าไปคืนมาอยู่เหมือนดังเดิมระติยากลางคืนมาลอดก็จึงแหวกผ้ามาน มาถามปัญหากับโดยพญาวิเตหราชว่าหันติ หะเตติปะเตหิปัญญา ปาลิโสธาติเสวลาปิโยโหติ กันเนกินามะภิปัสสิดังนี้ปุกาละผู้บุปติ ที่ผู้อื่นโดยมือและตีนและตบหน้าผู้อื่นนั้นสัมปิกมาว่าเป็นติลักแห่งผู้ที่ถูกด่าสันนั้นพญาทะลงหันว่าผู้เป็นติลักนั้นได้แก่ผู้ใดนั้นจา พญาวิเตหราชบ่สามารถจักแก่ยังเตวะปัญหาอันนั้นใดก็จึงตัดกำด้วยเสเทวดาว่าขอพัดผ่อนฮือไปทองถาม ยังเป็นปัณฑิตะผู้อื่นก่อนส่วนอันว่าปัณฑิตะทั้งสี่ก็หมดความบ่มีกำสามารถว่าจักแก่ได้กันว่าถึงรอยสีคืนนั้นมา จากดาไก่ลงนั่นเทวดาก็จึงถามแถมเมื่อได้รู้ว่าปัณฑิตะทั้งสี่บ่สามารถว่าจักแก้ปัญหาอันนั้นได้จึงกล่าวตู่พญาวิเตหะว่า ยกยังมาโหสถะปัณฑิตออกเสียปัณฑิตทั้งสี่คนนั้นจักรู้อย่างใดจากกันว่าพญาบ่เรียกหามายังมโหสถะ ว่าแกบ่ได้ผู้ข้าจักตีหัวต้านโดยค้อนเหล็กอันลุกเป็นเปลวไฟนี้และพญาก็มีความสะดุ้งตกใจกลัวต่อภัยที่จักมาถึงตัว ก็จึงเฮออามาตย์สี่คนเอี่ยวแสวงหายังมโหสถะอามาตย์ผู้หนึ่งได้ไปพบยังมโหสถะโพธิสัตว์เจ้ากำลัง คดเอาดินมาปั้นหม้อหากมีเนื้อตัวเป็นไปโดยเปื้อตมตะมวนก็นั่งพักจักเครื่องปั้นหม้อ แทบสำนักแห่งอาจารย์ผู้เป็นจ้างปั้นหม้อแต่ว่าอามาตย์ผู้นั้นหากเป็นคนฝ่ายเสนากะเหตุนั้นเมื่อจักสืบถาม ต่อข้อความที่เสนากะกล่าวว่าสัมปติประเสริฐกว่าปัญญานั้นมหาอามาตย์ได้กล่าวคาถาในภูริปัญญาจาถกะถามยังมโหสถะปัณฑิตความว่า ได้ยิงยังกรรมที่อาจารย์เสนากะกล่าวว่าไว้นั้นหากแม่นแต่จะลือถึงว่าต้านจึงมีปัญญามีสลีมีความเพียรตั้งมั่นสันนั้นก็ยัง ปกปักรักษาความวินาศบ่ได้ต้านจึงได้กินข้าวบ่มีแกงเมื่อนั้นมโหสถะปัณฑิตก็จึงตอบอามาตย์ผู้นั้นว่า ดูกาลาเจ้าผู้หาพญาบ่ได้เล่าผาธนาเจ้าได้ยศเลีย ยศเหมือนแต่เก่าด้วยกรรมดังปัญญาแห่งตนแถมเราจึงได้กระตามมา สันนี้แลมโหสถะจึงกล่าวสรรเสริญอย่างอานุภาวะแห่งปัญญาว่าเมื่อเป็นดังอันต้านจุงเล็งหันอย่างอานุภาวะแห่งปัญญา เพราะอิสริยยศบ่เป็นตีเปิ้งในเวลาดังนี้ผู้ที่มีพญาปัญญาเตียนยอมว่าเป็นตีเปิ้งแก่ตนใดในเมื่อพญาวิเตหะได้สดับรับฟัง ข่าวว่ามโหสถากะทำการเป็นจ้าง ปั้นหม้อขายเลี้ยงชีวิตแล้วก็ได้หันยังมโหสถะปัณฑิตในกาละเมื่อมาเฝ้า ก็ยังบ่ได้อาบน้ำเตี้ยมีเนื้อตัวอันเต็มไปโดยเปื้อตมมา ก็มีแล ก็จึงได้พิจารณาว่ากันว่ามโหสถะเป็นศัตรูต่อเราก็จักเป็นผู้ที่อยู่แสวงหา แต่การผู้มียศศักดิ์มโหสถะนั้นหาได้เป็นศัตรูแก่เราก็หาบ่ได้ก็ได้ประทานเสียผ้าฮือแต่งตัว ตามยศเก่าเขาเฝ้าเหมือนดังเก่าไปหลังก็มีในเมื่อพญาจักลองกวย ก็จึงได้ตัดเป็นกันถาว่าอันว่าคนลางพวกบอกกาตามการส่วนไล่เพราะมียศศักดิ์มาคานิ่งว่าเรา ความสุขมาสมบูรณ์โดยยศแล้วบอกกาตำการชั่วจ้าสามานบางจำพวกบอกกาตำการชั่วซาพ่อ หาเกียกกว่าด้วยความติเตียนหรืออันหรือตัวแห่งต้านมีความสามารถมีความคิดอันกว้างเหตุใดจึงมาลู่จึงเอาอย่างราชสมบัติของแห่งเราเราจา มโหสถาจึงได้ตุลสาว่าปัณฑิตะทั้งหลายเตียนย่อมบ่ปฏิบัติยังกรรมอันหยาบช้าสามานะ เพราะเปียความสุขแห่งตนถึงว่าจักได้รับความทุกข์ถึงการวินาศวิปลาริตเดือดร้อนก็บ่ละเสียยังความสุจริตกรรมแห่งตนนะ เสียเพราะการลักและการจังพระญาในเมื่อจักลองยังมโหสถะแถมต่อไปไปหน้าจึงตัดว่าดูกาลามโหสถะคุกาละภูมิ เปศอันอ่อนหรือว่าแข็งแรงอันใดอันหนึ่งก็ดี ยกเอาอย่างฐานะแห่งตนจากทุกข์ไร้เข็ญใจ ตะลงอยู่ด้วยเปนะ ผู้มียังสัมปติเขาของเงินคำตกเมื่อไปลุนจึงปฏิบัติธรรมก็ได้บ่ใจจะลือมโหสถะเมื่อจักสำแดงยังกานะ เปรียบเทียบด้วยต้นไม้ก็จึงกล่าวยังภาสิทธิกถาด้วยคำว่าข้าแด่พระอา ปิ่นเก่า พระมหากษัตริย์ลาปุกกะละผู้นั่งก็ดีนอนก็ดีที่เปื้อนล่มเงาไม้แห่งต้นไม้บ่ควรหันบ่ควรหันและหานกิ่งไม้ต้นนั้นลงมานาง เพราะว่าผู้ที่หักหรือหานกิ่งไม้ต้นนั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้กระทำร้ายต่อมิตรเป็นคนถวยจ้าแม้นว่าปุกกะละผู้รู้แจ้งยังธรรม จากผู้ใดดังอันเรา สัมปุริสะผู้ใด บรรเทาเอาเสียยังกำสลังสงสัยของปุริสะผู้นั้นเสียได้ มโหสถะได้ตุนสาเตียนยังพญาวิเทหลานคงคะ คนคาลวาดยาวเลียนบริโภคแต่กามกุลพระมหากษัตริย์ควรดีพิจารณาลำเปิง คอยเสียก่อนแล้วก็จึงจักประกอบอย่างลาจักกิจการอันนั้นบ่ พิจารณาฮือดีเสียก่อนแล้วบ่ควรประกอบอย่างลาจักกิจการ อันว่ายศแด่สักเตียนย่อมว่าจำเริญแก่พระญาผู้ที่ตะลงพิจารณาเสียก่อนแล้วก็จึงจักบำเพ็ญยังกรณียกิจเป็นปาติ เป็นปกติเต้าอันก็ดังนี้แลในมหามังคละจาทกะพระพุทธเจ้าได้พระลบซึ่งมังคละสูตรอันโต น หากได้สำแดงเทศนาแก่เทวดาต่างหลายมีเท้าสกะอินตาเทวราชผู้เข้ามาทูลสาถามยังสิ่งที่นับถือว่าเป็นกังกาละเป็นเหตุแห่งพระธรรมเทศนาพระก็จึงนำเอามายังจาทกะนี้มาเทศนาแก่บริษัทต่างหลายยังมีในอดีตกาลเมื่อก่อนใน สมัยยากาละเมื่อพญาพรหมทัตได้เป็นพญาเสวยยังราชสัมปติอยู่ในเมืองปาราณสีเมื่อก่อนวันนั้นส่วนโพธิสัตว์เจ้า ได้อุปในอุปติเกิดมาในขกุลพราหมณ์ผู้มั่งมีเป็นดีเข้าของหากมีชื่อว่าลักขิตะกุมารนะ ได้เรียนยังสปาสีสวดตลาศีลทั้งหลายสำเร็จแล้ว เมืองที่เมืองตากะศิลาแล้วก็ปิกขึ้นมา มีลูกและมีเมียในแม่พ่อแม่ทั้งสองหากได้ล่วงลับไปสู่โลกไปนาแล้วเจ้าก็ได้ออกบวชเป็นตาปัสสนาสีอยู่อยู่ในป่าไม้หิมพานะ ปั้มเป่งญาณและอาภิญญาณฮือบังเกิดมีบริวารมากนักยังมีในวันหนึ่ง พันเตวสิอันเตวสิททั้งหลายก็ปาเอากันเข้าไปหายังโพธิสัตว์เจ้า เพียงว่าจักปาเอาการเอี่ยวแสวงไปตามจนาบทอันน้อยเมืองใหญ่ต่างหลายในเมื่อโพธิสัตว์เจ้าฮืออนุญาตแล้วก็จึงปาเอากันจะเดินไป จนถึงเมืองปาราณสี แล้วก็ปาเอากันไปอาศัยอยู่ในสวนอุทยาน อันว่าลาภสการต่างหลายก็พากฏบังเกิดมีมักนักอยู่มาวันหนึ่งที่เมืองปาราณสีก็บังเกิดมีมังคละกถา ปัญหาขึ้นคนต่างหลายก็บอกอาจว่าจักสำแดงยังมังคละปัญหานั่นก็คือ หากกรรมสาลังสงสัยใดก็จึงปาเอากันเข้าไปปรึกษายังพระตาปัสสะราศีทั้งหลายยังที่สวนราชอุทยานที่นั่นแต่พระตาปัสสะราศีทั้งหลาย ก็บ่สามารถจักตอบยังมังคละคาถาอันนั้นฮือแจ้งในจึงปาเอากันปีกลับไปด้วย ปรึกษากำโดยพญาเราควรไปฮือตาปัสสะนาสีผู้ชื่อว่าลักขิตะอันเป็นผู้มีพญาเสลียวสลาดมากนักมาสำแดงยังมังคละปัญหาอันนี้ จะเป็นที่ถูกใจแก่หมู่เทวดาและเจ้ามนุษย์โลกทั้งหลายจะและนาว่าแล้วก็รับกำปากเปียจักนำเอาตัง ไป นำทางไปวิงวอนยังพระปาลามาโพธิสัตว์เจ้าหือสำแดงแก่ปัญหานี้ในเมื่อตาปัสสะราศีตั้งหลายพิกขึ้นมาสู่สำนักแห่งปัณฑิตา ราศี เมื่อนั้นนา เนวาสิกอันเทวสิกผู้เป็นใหญ่ก็จึงกล่าวว่ากิ่งสุนะโล ปปะสินจากาเลดังนี้ว่าข้าแด่จาอาจาริยะเจ้า ปุถุจโนอันว่าคนตั้งหลายยังเวทนาอันใดรู้ยังสูตรบริยันติที่ตัวลำเลียนได้ สันใดจะเป็นผู้มีความสุขสวัสดีปกปักรักษาตนไว้ในโลกนี้และโลกไปหน้าขอจุงมีกรรมคุณาสำแดง ยังมังกะละตั้งหลายอันประเสริฐแก่ผู้ข้าตั้งหลายแด่เตอะพระมหาสัตว์เจ้าในเมื่อจักตัดเสียยังกรรมสลังสงสัยแก่คนและเทวดาตั้งหลายจึงได้ตัดเป็นคาถา ว่าเทวดาจันกามาวจละก็ดีผม ก็ดีติขจติก็ดีและสัพพสัจจุภาการผู้ใดมีความอ่อนน้อม เป็นนิจการเมตตาภาวนายังสัพพสัตว์ทั้งหลายแห่งปุกละผู้นั้นและว่าเป็นสวัสดีมังคละผู้ใดและปฏิบัติธรรมต